โรมันเป็นหนุ่มวัย 18 ปีผู้มีจิตใจอ่อนโยนเชื่อในความรัก ความซื่อสัตย์ และความไว้ใจเขาไม่ใช่คนที่เข้าสังคมเก่งที่สุดในมหาวิทยาลัย แต่เสน่ห์ของเขามาจากความจริงใจและความเมตตาแฟนของเขา เอมม่า ซึ่งอายุเท่ากัน กลับเป็นคนที่สดใส รักการผจญภัย และไม่เคยกลัวความเสี่ยงบุคลิกที่ตรงข้ามกันของพวกเขากลับเข้ากันได้อย่างลงตัวและตลอด1 ปีที่ผ่านมา ทั้งคู่กลายเป็นคู่รักตัวอย่างของมหาวิทยาลัยสำหรับโรมัน เอมม่าคือโลกทั้งใบเธอคือรักแรก เพื่อนคู่คิด และเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา เขาดูแลเธออย่างสุดหัวใจ ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีความสุข ทุกครั้งที่เธออยากลองอะไรใหม่ๆ หรือไปที่ไหนที่น่าตื่นเต้น โรมันจะอยู่ข้างๆเสมอ พร้อมจะทำให้ความฝันของเธอกลายเป็นจริงเขารักเธอด้วยความบริสุทธิ์แบบที่ใครหลายคนต้องอิจฉาเอมม่าก็รักโรมันเช่นกันหรืออย่างน้อย เธอคิดว่าเธอรักเขาเป็นคนที่อ่อนโยน มั่นคง และใส่ใจเธอแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนแต่ลึกๆในใจ เอมม่ากลับรู้สึกถึงความกระวนกระวายที่ค่อยๆเติบโตขึ้นเธอโหยหาความตื่นเต้น ความไม่แน่นอน และความเร้าใจของการก้าวข้ามขอบเขต ในขณะที่โรมันคือความมั่นคง เขากลับไม่สามารถเติมเต็มความต้องการใหม่ๆที่มากขึ้นของเธอ โดยเฉพาะในเรื่องของความใกล้ชิดทางร่างกาย เมื่อเวลาผ่านไป เอมม่าเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นเรื่องจำเจความรักของโรมัน ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธออบอุ่นใจ ตอนนี้เริ่มรู้สึกอึดอัดเธอต้องการมากกว่านั้น สิ่งที่ดิบเถื่อน ไร้ขีดจำกัด สิ่งที่โรมันไม่มีวันมอบให้ได้ความคิดเหล่านี้หลอกหลอนเธอ แม้ว่าเธอไม่เคยเอ่ยมันออกมาเลยเย็นวันศุกร์หนึ่ง มหาวิทยาลัยของพวกเขาประกาศจัดปาร์ตี้ใหญ่ เพื่อเฉลิมฉลองหลังสอบกลางภาคมันเป็นงานที่ทุกคนต่างตั้งตารอดนตรีเสียงดัง เครื่องดื่มฟรี และโอกาสที่จะปลดปล่อยตัวเองโรมันกับเอ อมม่าเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น โดยเฉพาะเอมม่า เธอดูตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลือกชุดที่สมบูรณ์แบบ เดรสสีแดงสั้นที่เน้นส่วนเว้าส่วนโค้งของเธออย่างชัดเจนโรมัน ในฐานะแฟนที่ให้การสนับสนุนเสมอ กล่าวชมเธอไม่หยุดขณะทั้งสองเตรียมตัวที่ห้องของเขา คุณดูสวยมาก เขาพูด ดวงตาเต็มไปด้วยความชื่นชมเอมม่ายิ้ม แต่ในแววตาของเธอกลับมีความห่างเหินบางอย่าง ขอบคุณนะ ที่รักคืนนี้เรามาทำให้มันน่าจดจำกันเถอะ เมื่อพวกเขามาถึงงานปาร์ตี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังและความเร้าใจ เสียงดนตรีดังกระหึ่มนักศึกษาต่างเต้นกันอย่างสุดเหวี่ยง และเครื่องดื่มก็ไหลไม่ขาดสายโรมันกับเอมม่ายังอยู่ด้วยกันในช่วงแรก พูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้นและสนุกกับค่ำคืนโรมัน ที่ใส่ใจเสมอ คอยดูแลให้เอมม่ามีทุกอย่างที่เธอต้องการ เครื่องดื่มในมือ ที่นั่งยามเธอเหนื่อย และความสนใจจากเขาอย่างเต็มที่แต่จิตใจของเอมม่าอยู่ที่อื่น เธอสังเกตเห็นเพื่อนสนิทของโรมัน6คน ดีแลน เฮนรี่ เดวิด ลูคัส คาสัน และเจคกำลังนั่งรวมกลุ่มกันอยู่แถวบาร์ เธอมักจะเป็นมิตรกับพวกเขาอยู่แล้ว แต่คืนนี้ เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกๆที่มีต่อพวกเขา พวกเขาดูคึกคะนอง มั่นใจ และมีพลังดิบแบบที่เธอรู้สึกว่าชวนหลงใหลเมื่อค่ำคืนผ่านไป ความคิดของเอมม่าก็เริ่มมืดมนและบ้าบิ่นยิ่งขึ้น ความคิดที่อันตรายเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวเธอ เป็นจินตนาการที่เธอเคยซ่อนไว้ลึกๆ แต่ไม่เคยกล้าทำจริง เธอเคยสงสัยถึงความตื่นเต้นของการอยู่กับผู้ชายหลายคนและคืนนี้ เมื่ออยู่ท่ามกลางแอลกอฮอล์และอะดรีนาลีน แรงดึงดูดนั้นก็เกินต้าน เอมม่าเริ่มส่งสายตาและรอยยิ้มอย่างมีเลสไนไปยังเพื่อนของโรมัน ด้วยท่าทางที่ชัดเจนว่าไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนว่าพวกเขาสังเกตเห็น ต่างก็สบตากันอย่างรู้กันส่วนโรมัน ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยังคงพูดคุยกับเพื่อนนักเรียนอย่างสบายใจเขาหันหลังให้กับเกมเงียบๆที่เอมม่ากำลังเล่นอยู่ในที่สุด เอมม่าก็ตัดสินใจลงมือเธอเอียงตัวกระซิบใกล้ๆโรมันว่า ฉันจะไปห้องน้ำกับคาร่าเพื่อแต่งหน้าใหม่นะอาจใช้เวลาหน่อยอย่ากังวลละโรมัน ที่ไว้ใจเธออย่างเต็มที่ พยักหน้าแล้วตอบ ไม่ต้องรีบเลย ฉันจะรออยู่ตรงนี้แหละ เอมม่าก้าวเดินออกไป หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความรู้สึกผิด แต่เพราะความตื่นเต้นเธอเดินไปยังห้องน้ำที่ซึ่งเธอได้นัดกับดีแลนหนึ่งในเพื่อนของโรมันไว้ก่อนหน้าเธอสั่งข้อความหาคนอื่นให้รอใกล้ๆ และเข้ามาหาเธอทีละคนดีแลนมาถึงเป็นคนแรก เข้ามาในห้องน้ำด้วยรอยยิ้มแบบมั่นใจและทะลึ่งหัวใจของเอมม่ากระหน่ำขณะที่เธอปล่อยตัวตามแรงปรารถนาอันมืดดำที่ซ่อนอยู่ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และไร้ความผูกพันแบบที่เธอต้องการ ทันทีที่ดีแลนเสร็จ เขาก็เดินออกไปและเฮนรี่ก็เข้ามาแทนทีละคน เพื่อนทั้ง6ของโรมันก็เข้ามาผลัดเปลี่ยนกันไปแต่ละครั้งยิ่งรู้สึกว่าเหนือจริงมากขึ้น เรื่อยๆเอมม่ารู้สึกถึงการควบคุมบางอย่าง พร้อมกับความแยกขาดจากความเป็นจริง เหมือนกำลังมองดูตัวเองจากข้างนอกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่เกี่ยวกับความรัก หรือความผูกพัน มันคือการทำตามจินตนาการที่เธอเก็บซ่อนไว้มานานเกินไป ขณะเดียวกัน โรมันยังคงอยู่ที่งานปาร์ตี้ จิบเครื่องดื่ม และพูดคุยกับเพื่อนๆบางครั้งเขาก็หันไปมองทางโถงทางเดิน สงสัยว่าทำไมเอมม่ากับคาร่าถึงยังไม่กลับมาเขายังสังเกตด้วยว่าเพื่อนทั้ง6ของเขาหายไป แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจนักท้ายที่สุด มันเป็นงานใหญ่ และผู้คนก็เดินเข้าออกตลอดเวลาเมื่อเอมม่ากลับมาในที่สุด เธอดูเหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดปกติเครื่องสำอางของเธอดูไร้ที่ติ ชุดถูกจัดเรียงไว้อย่างดี และรอยยิ้มของเธอก็ดูอบอุ่นและมั่นใจ เธอเดินเข้าไปหาโรมันโอบแขนเขาไว้และพูดว่า คิดถึงฉันตลอดเลยใช่ไหม โรมันตอบกลับพลางดึงเธอเข้ามากอดตลอดเวลาที่เหลือของคืนนั้นก็ผ่านไปโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เอมม่าแสดงท่าทางราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอหัวเราะ และเต้นรำไปกับโรมันราวกับว่า ทั้งคู่คือคู่รักที่สมบูรณ์แบบโรมัน ซึ่งไม่รู้เลยถึงการไทรถรู้สึกราวกับว่าเขาเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก เมื่อปาร์ตี้จบลงเอมม่าเสนอว่าอยากค้างที่อพาร์ตเมนต์ของโรมันตามที่เธอมักทำเป็นประจำเขาตอบตกลงด้วยความยินดีที่ได้ใช้เวลาอยู่กับเธอพวกเขาเดินกลับบ้านด้วยกันมือจับมือภายใต้แสงไฟถนนที่ส่องนวล เมื่อถึงอพาร์ตเมนต์โรมันชงชาให้เธอหนึ่ง ถ้วยก่อนจะเข้านอนขณะนอนเคียงข้างกันเขากอดเธอแน่นหัวใจเต็มเปี่ยม ด้วยความรักส่วนเอมม่ากลับนอนมองเพดานดวงตาว่างเปล่าจิตใจของเธอยังวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเธอไม่ได้รู้สึกผิดเลยมีเพียงความพึงพอใจแปลกๆสำหรับเธอมันคือประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมมันคือสิ่งที่เธอต้องการอย่างแท้จริงสำหรับโรมันมันก็แค่ค่ำคืนธรรมดาอีกคืนกับหญิงสาวที่เขารักไม่มีใครคาดคิดว่าโลกของพวกเขากำลังจะพังทลายอย่างรวดเร็ว รุ่งเช้าเริ่มต้นเหมือนเช้าทั่วไปแสงแดดลอดผ่านม่านของอพาร์ตเมนต์เล็กๆของโรมันสาดแสงสีทองอ่อนๆไปทั่วห้องเอมม่ายังคงนอนหลับลึกใต้ผ้าห่มขณะที่โรมันตื่นแล้วกำลังนั่งเงียบๆชื่นชมเธอเขามักใช้เช้าแบบนี้อยู่บ่อยๆคิดเสมอว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่มีเธออยู่ในชีวิตเธอดูสงบหน้าอกขยับขึ้นลงเบาๆเส้นผมของเธอกระจายยุ่งเหยิงบนหมอนสำหรับโรมันเธอคือความสมบูรณ์แบบภาพแห่งความงามและทุกสิ่งที่เขาเคยฝันไว้ แม้จะชื่นชมเธออย่างเงียบๆโรมันกลับรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยบางอย่างเกี่ยวกับเมื่อคืนดูผิดแปลกไปแต่เขาก็พยายามปัดความคิดนั้นทิ้งไปเอมม่ารักเขาและนั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญขณะที่โรมันลุกจากเตียงและเริ่มเตรียมอาหารเช้าโทรศัพท์ของเขาสั่นบนเคาน์เตอร์ในครัวตอนแรกเขาไม่สนใจมัวแต่ทอดไข่และชงกาแฟแต่เมื่อมันสั่นซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาจึงขมวดคิ้วและหยิบมันขึ้นมาดูหน้าจอแสดงการแจ้งเตือนจากบัญชีอีเมลนิรนามหัวข้อคือคุณต้องเห็นสิ่งนี้ ความอยากรู้เพิ่มขึ้นโรมันเปิดอีเมลสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้นไฟล์วิดีโอหลายไฟล์แนบมาด้วยแต่ละไฟล์มีชื่อเพียงคำเดียวดิเลน เฮนรี เดวิด ลูคัส คาร์สันและจิกด้านล่างของไฟล์แนบมีข้อความสั้นๆว่าคุณควรได้รับรู้ความจริงเมื่อคืนนี้ขณะที่คุณรอเธออยู่นี่คือสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่เพื่อนของคุณหักหลังคุณและเธอก็เช่นกันวิดีโอเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปหมดแล้วทุกคนรู้เรื่องนี้หมดแล้ว ชั่วขณะหนึ่งโรมันยืนนิ่งร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้จิตใจพยายามประมวลผลสิ่งที่กำลังอ่านมือของเขาสั่นไหวขณะแต่เปิดวิดีโอแรกภาพค่อนข้างหยาบแต่ยังชัดพอมันแสดงให้เห็นเอมม่าในห้องน้ำของมหาวิทยาลัยกำลังถูกผลักติดผนังเดรสของเธอถูกยกขึ้นในขณะที่เธอจูบกับดิเลนท้องของโรมันบิดเกร็งขณะดูพวกเขาเคลื่อนไหวด้วยกันเสียงครวญครางที่ได้ยินก้องอยู่ในหัวเหมือนเสียงเคาะปิดฝาโลงศพ เขารีบปิดวิดีโอลงทันทีอกแน่นไปด้วยความตื่นตระหนกแต่บางสิ่งบางอย่างผลักดันให้เขาเปิดวิดีทัศน์โอต่อไปและต่อไปอีกแต่ละคลิปต่างบอกเล่าเรื่องเดียวกันเอมม่ากับหนึ่งในเพื่อนของเขาทีละคนใบหน้าชัดเจนการกระทำของพวกเขาให้อภัยไม่ได้เมื่อถึงวิดีโอสุดท้ายโรมันรู้สึกราวกับว่า เขาหายใจไม่ออกหน้าอกยกขึ้นลงด้วยลมหายใจที่สายตาพร่ามัวไปด้วยน้ำตาเขาเซถอยหลังมือคว้าขอบเคาน์เตอร์ไว้เพื่อพยุงตัวนี่ต้องไม่ใช่เรื่องจริงเขาพึมพำกับตัวเองมันต้องเป็นของปลอมมันต้องเป็นแต่ลึกลงไปเขารู้ว่ามันไม่ใช่ของปลอมรายละเอียดในวิดีโอเจาะจงเกินไปภาพก็ชัดเจนเกินไป เขาย้อนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนท่าทีเจ้าชู้ของเอมม่าการที่เธอหายตัวไปอย่างกระทันหันการที่เพื่อนของเขาหายไปนานมันทุกอย่างสอดคล้องกันหมดและความจริงก็กระแทกเข้าใส่เขาอย่างแรงราวกับรถไฟขนสินค้าเอมม่าได้ทรยศเขาความคิดของโรมันวิ่งวุ่นขณะที่พายุของอารมณ์ถาโถมใส่โกรธเสียใจอับอายเขารู้สึกเหมือนคนโง่คนที่ไว้ใจทั้งเธอและเพื่อนที่เรียกว่าพวกนั้นโดยไม่เคยตั้งคำถาม วิดีโอเหล่านั้นไม่ใช่แค่การหักหลังในความสัมพันธ์แต่มันคือความอัปยศต่อหน้าสาธารณะคือบาดแผลเปิดกว้างให้ใครๆเห็นเขาหันไปมองเอมม่าที่ยังคงหลับอยู่บนเตียงใบหน้าเธอดูสงบไม่มีร่องรอยของความรู้สึกผิดแม้แต่น้อยภาพของเธอที่สงบสุข และไร้เดียงสาทำให้เลือดในตัวเขา พลุ่งพล่านเธอกล้าทำลายเขาแล้วนอนหลับเฉยได้ยังไงเธอทำได้ยังไงทั้งๆที่รู้ว่าเธอเพิ่งพังชีวิตเขาเป็นชิ้นๆมือของโรมันกำโทรศัพท์แน่นขณะที่ความคิดมืดมนเริ่มคืบคลานเข้ามาในหัวเขาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกถึงบางอย่างที่อันตรายบางอย่างที่ รุนแรง แต่เขาส่ายหน้าพยายามไล่ความคิดนั้นออกไปเขาเดินวนไปมาในอพาร์ตเมนต์ลูบผมตัวเองพึมพำกับตัวเองเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีส่วนหนึ่งในใจเขาอยากจะปลุกเอมม่าขึ้นมาแล้วเผชิญหน้าทันทีอยากถามคำถามทั้งหมด ให้จบอีกส่วนหนึ่งอยากวิ่งหนีออกไปจากอพาร์ตเมนต์ออกจากเมืองออกจากทุกอย่าง ขณะเขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกในใจโทรศัพท์ก็สั่นอีกครั้งเป็นอีเมลอีกฉบับคราวนี้มาจากผู้ส่งที่ไม่รู้จัก ตอนนี้มันอยู่ทุกที่แล้วพวกเขาส่งต่อในกลุ่มแชททุกคนเห็นหมดแล้วหัวใจของโรมันจมดิ่งลงไปอีกความอับอายของเขาไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัวแต่มันกลายเป็นเรื่องสาธารณะเพื่อนร่วมชั้นอาจารย์ทั้งมหาวิทยาลัยต่างก็รู้ เขา จินตนาการถึงเสียงซุบซิบสายตาดูแคลนและเสียงหัวเราะเย้ยหยันที่โหดร้ายแค่คิดก็ทำให้เขาขนลุก เขาเหลือบมองเอ็มมาอีกครั้งขณะที่คำพูดจากอีเมลวงเวียนในหัวเธอทรยศคุณ ด้วยมือที่สั่นเขาเปิดวิดีโออีกครั้งบังคับตัวเองให้ดูต่อยิ่งดูยิ่งโกรธทุกเฟรมคือมีดที่กรีดใจเขาทุกเสียงคือเครื่องย้ำเตือนถึงการหักหลังของเธอ เมื่อเขาปิดวิดีโอลงความโกรธของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นความเดือดดาลรุนแรงโรมันไม่สามารถอดกลั้นได้อีกต่อไปเขาเดินตรงไปยังห้องนอนฝีเท้าหนักแน่นเต็มไปด้วยยอความตั้งใจเขายืนอยู่เหนือร่างของเอมม่าเงาของเขาทอดผ่านใบหน้าของเธอเธอกระดุกกระดิกเล็กน้อยแต่ยังไม่ตื่นเอมม่าเขาพูดเสียงของเขาต่ำและสั่นดวยอความเดือดดาลเธอลืมตาขึ้นกระพริบตาช้าๆอย่างงัวเงียโรมันเป็นอะไรไปเขาไม่ตอบแต่ยื่นโทรศัพท์จ่อหน้าเธอวิดีโอยังคงเล่นอยู่ ดวงตาเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นสิ่งที่เขาเปิดให้ดูเธอลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็วสีหน้าซีดเผือดคุณเอานี่มาจากไหนเธอพูดตะกุกตะกักแค่นั้นเองเหรอที่เธอจะพูดโรมันพ่นลมอย่างดูแคลนเธอแม้แต่จะปฏิเสธก็ไม่คิดจะทำริมฝีปากของเอมม่าอ้าออกแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเธอเบือนหน้าหนีใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเธอเป็นคนทำแบบนี้โรมันพูดเสียงของเขาแตกร้าวด้วยอารมณ์กับฉันกับเพื่อนของฉันเธอโกหกฉันเธอบอกว่าจะไปห้องน้ำกับคาร่าแล้วเธอ ฉันขอโทษเอมม่ากระซิบน้ำตาเริ่มเอ่อเต็มดวงตาฉันไม่ได้ตั้งใจให้คุณรู้แบบนี้ฉันเมามันเป็นแค่ความผิดพลาดโง่ๆความผิดพลาดเสียงของโรมันดังขึ้น เธอเรียกสิ่งนั้นว่าความผิดพลาด6 ครั้งเอมม่า6 คนเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุดของฉันทั้งหมดฉันไม่เพียงพอสำหรับเธอใช่ไหมเอมม่ามองเขาด้วยสายตาหมดหนทางน้ำตาไหลพรากฉันไม่รู้จะพูดอะไรฉันไม่ได้อยากทำร้ายคุณแต่ฉันเบื่อโรมันฉันต้องการอะไรที่ต่างออกไปอะไรที่น่าตื่นเต้น เบื่อโรมันทวนคำเสียงของเขาสั่นด้วยความไม่อยากเชื่อเธอเบื่อก็เลยเลือกที่จะทำให้ฉันอับอายทรยศฉันในแบบที่เลวร้ายที่สุดเอมม่าร้องไห้สะอื้นให้พลางเอาหน้าซุกมือตัวเองฉันไม่คิดว่ามันจะแพร่ออกไปฉันไม่คิดว่าใครจะรู้เรื่องนี้แต่เขารู้โรมันกล่าวเสียงเย็นชาตอนนี้ทุกคนรู้แล้วทั้งมหาวิทยาลัยกำลังหัวเราะเยาะฉันเพราะเธอ ฉันขอโทษเธอร้องไห้ฉันจะทำอะไรก็ได้เพื่อชดเชยให้คุณได้โปรดโรมันฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณเลยแต่คำพูดของเธอไม่มีความหมายอีกต่อไปหัวใจของโรมันแตกสลายความเชื่อใจของเขาถูกทำลายอย่างไม่มีทางซ่อมได้อีกผู้หญิงที่เขารักหมดทั้งหัวใจได้ทรยศเขาและไม่ว่าหล่อนจะพูดหรือทำอะไรมันก็ไม่มีวันเยียวยาได้ ขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้นมองผู้หญิงที่ทำลายโลกของเขาความคิดมืดมนก็แล่นเข้ามาในหัวความคิดที่เขาไม่อาจละเลยได้ หัวใจของโรมันเต้นแรงขณะที่เขาจ้องมองเอมม่าลมหายใจของเขาที่สั้นมือของเขาสั่นเต็มไปด้วยความโกรธและความไม่อยากเชื่อผู้หญิงที่เขารักผู้หญิงที่เขาไว้ใจทุกอย่างตอนนี้กลายเป็นตัวแทนของการทรยศที่ลึกที่สุดการสะอื้นของเธอยิ่งกระตุ้นพายุในใจของเขาทุกหยดน้ำตาคือการเยาะเย้ยต่อความเจ็บปวดที่เธอก่อไว้ ขณะที่เธอนั่งอยู่ที่ขอบเตียงน้ำตาไหลอาบแก้มเอมม่าพูดคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้โรมันฉันไม่คิดว่ามันจะทำให้คุณเจ็บขนาดนี้ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งมันไม่มีความหมายอะไรเลย คำพูดนั้นฟาดใส่เขาเหมือนค้อนทุบมันไม่มีความหมายสำหรับเธอความสัมพันธ์ของพวกเขาถูกมองว่าไร้ค่าโรมันกำหมัดแน่นเล็บของเขากดลงในฝ่ามือจนเกิดรอยลึก เสียงของโรมันต่ำเกือบเป็นกระซิบแต่ความเข้มข้นในน้ำเสียงนั้นเย็นเยียบจนชวนขนลุก มันไม่มีความหมายเลยงั้นหรือ6 คนเต็มมือ6 คนที่เป็นเพื่อนของฉันเธอวางแผนไว้หมดเธอตั้งใจจะทำลายทุกอย่างที่เรามีอย่าพูดว่ามันไม่มีความหมายเด็ดขาด เอมสะดุ้งกับความเกรี้ยวกราดในคำพูดของเขาแต่ก็ยังสามารถมองสบตาเขาได้ ฉันไม่ได้เป็นคนทำลายเรานะโรมันนายแค่คิดมากเกินไปทุกคนก็เคยทำผิดพลาดมันก็แค่นั้นเอง ความเฉยชาของเธอต่อสิ่งที่ทำได้ทำลายบางอย่างในตัวเขา โรมันยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งร่างกายแน่นิ่งจากนั้นเขาก็หันหลังเดินช้าๆเข้าไปในครัว เสียงสะอื้นของเอมค่อยๆเบาลงขณะเธอมองเขาเดินออกจากห้องคิดว่าเขาคงต้องการพื้นที่ให้ตัวเองสงบลงเธอไม่ขยับจากเตียงจมอยู่กับความรู้สึกผิดและเสียใจเกินกว่าจะเดินตามไปเธอคิดว่าเขาจะกลับมาในที่สุดและตะโกนใส่เธออีกนิดก่อนจะเดินออกไปแต่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเลวร้ายกว่าที่คิด ในครัวโรมันเปิดลิ้นชักและมองลงไปที่มีดหลายเล่มที่อยู่ข้างในจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดควบคุมไม่ได้ภาพของเอมกับเพื่อนของเขาเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมชั้นเมื่อพวกเขาเห็นคลิปที่หลุดเสียงซุบซิบที่ไม่รู้จบอยู่ด้านหลัง ชีวิตของเขาถูกทำลายและเธอคือเหตุผลทั้งหมด เขาเอื้อมมือไปหยิบมีดทำครัวเล่มใหญ่เหล็กเย็นเฉียบหนักอึ้งในมือของเขา เขายืนจ้องมันอยู่ครู่หนึ่ง ภาพสะท้อนของเขาบิดเบี้ยวอยู่บนใบมีด เธอไม่สมควรจะได้รับมันเธอไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อหลังจากสิ่งที่เธอทำ ความคิดนั้นดังขึ้นเรื่อยๆในหัวเขาจนมันกลบเสียงทุกอย่างไปหมด โรมันเดินกลับไปที่ห้องนอน ซ่อนมีดไว้ข้างหลัง เอมยังคงนั่งอยู่บนเตียง หน้าซุกอยู่ในมือเธอเงยหน้าขึ้น เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของเขา ดวงตาบวมแดงจากการร้องไห้ ROMAN เธอเริ่มพูด เสียงของเธอสั่น ฉันรู้ว่านายเจ็บ ฉันรู้ว่าฉันทำเรื่องเลวร้าย แต่ได้โปรดมาคุยกันเถอะเรายังแก้ไขมันได้ เขาไม่ตอบเขายืนจ้องเธออยู่ สีหน้าไร้อารมณ์ พูดอะไรหน่อยสิ เธอร้องขอ ในที่สุดเขาก็พูด เสียงของเขาสงบน่าขนลุก แก้ไขมัน เธอคิดว่าเรายังแก้ได้เหรอ เธอคิดว่ายังมีอะไรให้แก้อีกงั้นเหรอ ดวงตาของเอมเหลือบไปที่มือของเขา สังเกตเห็นมีดเป็นครั้งแรก เธอกลั้นหายใจ ความกลัวเริ่มปรากฏในแววตา ROMAN เธอพูดช้าๆ เสียงของเธอสั่น นายกำลังจะทำอะไร เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด มือที่จับมีดแน่นขึ้น เธอทำลายฉัน เอเมอร์ เธอฉีกชีวิตฉันเป็นชิ้นๆ เธอเข้าใจบ้างไหมว่าเธอทำอะไรลงไป ดวงตาเธอเบิกกว้างขณะเธอรีบถอยหลังหนีบนเตียง ได้โปรด โรมัน วางมีดลงเถอะฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนายแบบนี้ ขอโทษ เขาทวน น้ำเสียงของเขาสูงขึ้น เธอคิดว่าขอโทษมันพอเหรอ เธอคิดว่าฉันจะลืมสิ่งที่เธอทำได้เหรอ เขาพุ่งเข้าไปฟันแขนของเธอ เลือดกระเซ็นไปทั่วผ้าปูที่นอนขณะเอ็มกรีดร้อง กุมแขนที่เลือดไหลและพยายามคลานหนี ROMAN หยุดเธอได้โปรด เธอสะอื้น เสียงของเธอสั่นไหว ฉันยอมทุกอย่างอย่าทำแบบนี้เลย แต่คำขอของเธอไร้ความหมาย ความทรยศ ความอับอาย ความโกรธทั้งหมดกลืนกินเขาไปหมดแล้ว เขายกมีดขึ้นอีกครั้ง แทงเข้าไปที่หัวไหล่ของเธอ เอมร้องลั่น เสียงของเธอสะท้อนทั่วทั้งอพาร์ตเมนต์ เธอทำลายฉัน โรมันตะโกน เสียงของเขาสั่นไหวด้วยความโกรธ เธอทำให้ฉันกลายเป็นตัวตลก เธอเปลี่ยนชีวิตฉันให้กลายเป็นนรก เอมพยายามต่อสู้กลับ จับแขนเขาไว้ แต่เขาแข็งแกร่งเกินไป เขาแทงเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโกรธที่สะสมมานานเลือดชุ่มเต็มเตียง กลิ่นโลหะคละคลุ้งทั่วห้อง ฉันรักเธอ เขาตะโกน ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอตอบแทนฉันงั้นเหรอ แรงต่อต้านของเอมค่อยๆอ่อนลงเมื่อร่างกายเธอใกล้หมดแรงเสียงของเธอแทบเป็นเพียงเสียงกระซิบ คำพูดเลือนลางน้ำตาไหลอาบใบหน้าขณะที่เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเสียใจ โรมันหยุดลง หายใจแรงหน้าอกกระเพื่อมขณะก้มมองร่างเธอเธอแทบไม่เหลือชีวิต ทั้งตัวเปื้อนเลือด ลมหายใจแผ่วเบา ชั่วขณะหนึ่งเขาลังเล น้ำหนักของสิ่งที่เขาทำเริ่มถาโถมเข้ามาแต่แล้วเขาก็นึกถึงวิดีโอเหล่านั้น การทรยศ และเสียงหัวเราะเยาะของเพื่อนร่วมชั้น ความโกรธพลุ่งพล่านอีกครั้ง เขายกมีดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย นี่คือสิ่งที่เธอเอาไปจากฉันทั้งหมด เขาพูด น้ำเสียงเย็นชาเขาปักมีดลงที่หน้าอกเธอ และร่างของเอ็มก็แน่นิ่ง โรมันยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเวลาหยุดนิ่ง จ้องมองร่างไร้วิญญาณของเธอห้องตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงเสียงหายใจกระชั้นของเขาเลือดเปื้อนมือของเขา มีด เตียง ทุกอย่าง เขาทิ้งมีดลง มือสั่นระริกความเป็นจริงของสิ่งที่เขาทำเริ่มถาโถม ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำเขาเซออกจากห้องนอน คว้าโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์ เขาต้องหนีไปให้ไกลที่สุดแต่ขณะที่เขารีบเดินออกจากประตู ปล่อยไว้แง้มๆด้วยความหล่น เขาไม่เห็นว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามกำลังแอบมองออกมาเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงกรีดร้องและเห็นเลือดไหลซึมออกมาตรงใต้ประตู รีบโทรแจ้งตำรวจทันที โรมันไปไม่ไกลเขาถูกจับได้ห่างออกไปไม่กี่บล็อก ยังเต็มไปด้วยคราบเลือดที่สถานีตำรวจ เขาสารภาพทุกอย่าง ทั้งการทรยศ วิดีโอ และการฆาตกรรม น้ำเสียงเขาเย็นชาและห่างเหิน ราวกับเล่าเรื่องของคนอื่น ผมไม่ได้คิดจะหยุด เขายอมรับ ผมกะว่าจะตามหาเพื่อนพวกนั้นต่อพวกมันก็ สมควรได้รับผลที่ตามมาเหมือนกัน การพิจารณาคดีเป็นไปอย่างรวดเร็วหลักฐานชัดเจน เกินจะโต้แย้ง และคำสารภาพของเขาก็ตอกย้ำโทษผู้พิพากษาตัดสินให้โรมันจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์รับการลดโทษ ข่าวการฆาตกรรมสุดโหดของเอ็มและเหตุการณ์ที่นำมาสู่เรื่องนั้นแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จากในวิทยาลัยไปถึงชุมชน และในที่สุดก็ทั้งประเทศ หลายวันหลังจากนั้น สื่อต่างๆรายงานภาพอันเลวร้ายของโศกนาฏกรรมชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ที่ถูกผลักให้เกือบเสียสติด้วยการหักหลัง การอับอาย และหัวใจที่สลาย ขณะที่บางคนมองว่าโรมันเป็นฆาตกรเลือดเย็นที่จบชีวิตหญิงสาวผู้หนึ่งอย่างโหดร้าย ไม่ว่าหญิงคนนั้นจะเคยทำผิดอะไรก็ตาม และศูนย์กลางของทุกอย่างคือวิดีโอคลิปนั้นที่จุดชนวนความโกรธของโรมัน ภาพที่รั่วออกมาแบบไม่ระบุชื่อถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตก่อนที่ทางการจะควบคุมได้ทัน เพื่อนทั้ง 6 คนที่เกี่ยวข้องถูกเปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะ และตกเป็นเป้าของการประณาม ชื่อของพวกเขาผูกติดกับเรื่องอื้อฉาวไปตลอดกาล แม้การกระทำของเอมเมอร์จะถูกถกเถียงกันมาก แต่การทรยศโดยเพื่อนสนิทที่สุดของโรมันก็ถูกมองว่าเลวร้ายไม่ต่างกัน ภายในวิทยาลัย ผลกระทบเลวร้ายมาก จากสถานที่ที่เคยมีชีวิตชีวาและอบอุ่น กลายเป็นเงียบงันและเต็มไปด้วยการตัดสิน นักเรียนต่างกระซิบพูดถึงวิดีโอที่หลุด ทั้งในห้องโถงและหอพัก คาดเดารายละเอียดและแบ่งฝักแบ่งฝ่าย นักเรียนบางกลุ่มถึงกับประณามเพื่อนร่วมก่อเหตุทั้ง 6 ของเอมเมอร์ เรียกพวกเขาว่านักล่าที่ฉวยโอกาสจากความประมาทของหญิงสาวคนหนึ่ง บางคนตำหนิเอ็มมาสำหรับการกระทำของเธอ โดยเรียกเธอว่า ไร้ศีลธรรม และเห็นแก่ตัวที่ไล่ตามจินตนาการอันประมาท จนจบลงด้วยความตายทางมหาวิทยาลัย จึงดำเนินการอย่างรวดเร็ว สั่งพักการเรียนเพื่อนทั้ง 6 คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ 2 คนลาออก ในทันทีเพราะไม่สามารถทนต่อแรงกดดัน จากสังคม และคำประณามได้ส่วนอีก 4 คนที่เหลือถูกสังคมรังเกียจ ไม่สามารถเข้าเรียนได้ โดยไม่ต้องเผชิญกับสายตาเหยียดหยามและเสียงกระซิบอาจารย์หลีกเลี่ยงพวกเขา และมิตรภาพที่เคยแน่นแฟ้นกับเพื่อนร่วมชั้นก็พังทลายลงหลังเรือ อองอื้อฉาวเหตุการณ์นี้ยังจุดประกายให้เกิดการถกเถียงทั่วทั้งมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การยินยอม และศีลธรรม กลุ่มนักศึกษาบางกลุ่มจัดการชุมนุมเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับอันตรายของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และผลกระทบทางจิตใจ จากการถูกหักหลังคนอื่นๆ โต้แย้งเกี่ยวกับบทบาทของงอจินตนาการและเสรีภาพในความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่ก็ไม่มีข้อสรุปร่วมกันได้มหาวิทยาลัยเองก็มัวหมอง จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ชื่อเสียงของสถาบันถูกทำลายเมื่อสื่อขุดคุ้ยเรื่องราวซ้ำแล้วซ้ำเล่าพ่อแม่ของเอมมา เจ็บปวดอย่างรุนแรงกับการเสียชีวิตของลูกสาวเด็กสาวที่เคยร่าเริง และมีชีวิตชีวาบัดนี้จากไปแล้วชีวิตของเธอถูกลดทอนให้เหลือเพียงอุทาหรณ์เตือนใจพวกเขาต้องเผชิญกับภาระสองอย่างทั้งความเศร้าโศกจากการสูญเสียลูก และการต่อสู้กับกระแสสังคมที่รุมวิจารณ์การกระทำของเธอแม่ของเธอ คลอเดีย พยายามปกป้องความทรงจำของเอมมาโดยออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อเตือนโลกว่าเอมมานั้นมีค่ามากกว่าแค่ความผิดพลาดของเธอ เธอคือลูกสาวของฉัน เด็กน้อยของฉัน คลอเดียกล่าวทั้งน้ำตาระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ เธอไม่ น่าใช่คนสมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่มีใครเป็นเธอไม่สมควรตาย เพราะการตัดสินใจของเธอ โรมันสามารถเลือกที่จะเดินจากไปได้เขาสามารถเลือกทางอื่น แต่เขากลับเลือกที่จะจบชีวิตเธอไม่มีสิ่งใด ที่เธอทำจะสมเหตุสมผลกับการกระทำนั้น ส่วนพ่อของเธอกลับเลือกที่จะเงียบเพื่อนของครอบครัวเล่าว่า เขาต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อภาพลักษณ์ของลูกสาวที่เขาเคยรักกลับไม่อาจปรองดองกับภาพที่เห็น ในวิดีโอที่หลุดออกมาเขาถอนตัวจากชีวิตสาธารณะ หลีกเลี่ยงสื่อและเพื่อนบ้านที่เคยเคารพนับถือเขางานศพของเอ็มมาเป็นพอ ที่เรียบง่ายมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมแทบไม่มีใครจากมหาวิทยาลัยมาเลย เพราะหวาดกลัวผลกระทบจากการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอพ่อแม่ของเธอฝังศพเธอที่บ้านเกิด ห่างไกลจากมหาวิทยาลัยและความทรงจำสุดท้ายของเธอสำหรับพ่อแม่ของโรมัน ข่าวอาชญากรรมของเขาเหมือนเสียงฟ้าผ่าแม่ของเขา มาริสา รับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง ปฏิเสธที่จะเชื่อว่าลูกชายที่แสนรักและอ่อนโยนของเธอจะ ก่อเหตุโหดร้ายเช่นนี้เธอย้ำกับนักข่าว และทุกคนที่ยอมฟังว่าโรมันเป็นเด็กดีเขารัก เอ็มมาเขาจะไม่มีวันทำเรื่องแบบนี้ เว้นเสียแต่ว่าเขาจะถูกผลักไปจนถึงขีดสุดนี่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาส่วนพ่อของโรมันพยายามอย่างหนัก ในการปกปิดความอับอายเขาปฏิเสธที่จะพูดถึงลูกชายต่อสาธารณะ ปิดตัวเอง และหลีกเลี่ยงพายุข่าวที่โหมกระหน่ำเขาเล่าให้เพื่อนสนิทฟังว่าเขาไม่สามารถทนต่อสายตาแห่งความสงสาร และการตัดสินจากเพื่อนนอกบ้านได้ หลายคนกระซิบกันว่าโรมันคงถูกเลี้ยงดูแบบไหนถึงได้ทำเช่นนี้ มาริสาไปเยี่ยมโรมันในเรือนจำระหว่างช่วงพิจารณาคดี และร้องไห้โฮทุกครั้งที่เห็นเขาในกุญแจมือ ลูกคือเด็กน้อยของแม่ เธอบอกเขาในหะ หนึ่งในการเยี่ยมน้ำตาไหลอาบใบหน้า ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ โรมัน ทำไมลูกไม่มาหาแม่ก่อน โรมันไม่มีคำตอบเขานั่งเงียบ จ้องไปที่โต๊ะเหล็กเย็นเยียบเบื้องหน้าเขา การพิจารณาคดีครั้งนี้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากสื่อมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ของพื้นที่นั้นทุกแง่มุมของความสัมพันธ์ระหว่างโรมันกับเอมมาถูกขุดคุ้ยตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของความรักไปจนถึงคืนงานปาร์ตี้ฝ่ายจำเลยอ้างว่าโรมันถูกผลักดันจนถึงจุดแตกหักทางจิตใจ จากการถูกหักหลังและอับอายต่อสาธารณะ พยายามทำให้เขาดูเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางอารมณ์ และการถูกควบคุมจิตใจ เขาก็แค่เด็กหนุ่มที่กำลังมีความรัก ทนายของโรมันกล่าวระหว่างคำแถลงปิดคดี เด็กคนหนึ่งที่ไว้ใจคนผิด และถูกผลักให้ถึงขีดสุด อย่างไรก็ตามฝ่ายอัยการมุ่งเน้นไปที่ความโหดร้ายของการฆาตกรรมพวกเขาเปิดคลิปเสียงคำสารภาพของโรมันและชี้ให้เห็นถึงการวางแผนล่วงหน้าที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนี่ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบอัยการยืนยันนี่คือการกระทำที่ตั้งใจ มีแผนการ และโหดเหี้ยม เมื่อคำตัดสินถูกอ่านออกมาห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ โรมันถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ รอลงอาญาเขาไม่แสดงอาการตอบสนองใดๆ สีหน้าว่างเปล่า ในขณะที่ผู้พิพากษาประกาศคำพิพากษา ในคุก โรมันกลายเป็นเงาของตัวเองในอดีตเด็กหนุ่ม ที่เคยมีชื่อเสียงในด้านความใจดีและอ่อนไหว ตอนนี้กลายเป็นคนเก็บตัวและแข็งกระด้างนักโทษคนอื่นๆ ต่างกระซิบถึงเรื่องของเขา หลงใหลในเรื่องราวของวัยรุ่นที่เคยหลงรักจนกลายเป็น ฆาตกร โรมันหลีกเลี่ยงการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ใช้เวลาเกือบทั้งหมด อยู่ในห้องขังของเขาเขาปฏิเสธ การทำบำบัดและไม่เข้าร่วมกิจกรรมในเรือนจำ เลือกที่จะจมอยู่ในโลกแห่งความโดดเดี่ยวของตัวเองจดหมายจากแม่ของเขามาถึงเป็นประจำ แต่เขาแทบไม่เคยเปิดอ่านบางครั้งเขาจะนั่งอยู่บนขอบเตียง จ้องมองกำแพงและเล่นซ้ำภาพเหตุการณ์คืนนั้นในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คดีนี้จุดประกายการถกเถียงระดับประเทศเกี่ยวกับการทรยศ การแก้แค้น และศีลธรรมรายการทอล์กโชว์และพอดแคสต์ต่างวิเคราะห์ทุกมุมของเรื่องนี้ตั้งแต่การตัดสินใจที่เป็นข้อถกเถียงของเอมเมอร์ไปจนถึงการตอบสนองอย่างรุนแรงของโรมัน บางคนมองว่าโรมันเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางอารมณ์ และการอับอาย ถูกผลักให้ถึงขอบเว โดยสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาคนอื่นๆ เห็นว่าเขาคือตัวอย่างของความเป็นชายแบบมีพิษ และอันตรายจากความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในความสัมพันธ์ การกระทำของเอมเมอร์เองก็สร้างความแตกแยกบางคนเห็นใจเธอ มองว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ทำความผิดพลาด และต้องจ่ายด้วยชีวิตบางคนตำหนิเธอที่ทรยศความไว้ใจของโรมันและประพฤติตัวอย่างไม่ยั้งคิด สุดท้าย เรื่องราวของโรมันและเอมเมอร์กลายเป็นนิทานสอนใจ โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครชนะ มีแต่เหยื่อความรักของพวกเขาที่เคยบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความหวัง ถูกทำลายโดยการทรยศ การตัดสินใจผิดพลาด และอารมณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ หลุมศพของเอมเมอร์แทบไม่มีใครมาเยือนความทรงจำเกี่ยวกับเธอถูกทำให้แปดเปื้อนจากเรื่องอื้อฉาวโรมันที่ต้องถูกจองจำตลอดชีวิต กลายเป็นเพียงเงาของคนที่เขาเคยเป็น ถูกกัดกินด้วยความเสียใจ และน้ำหนักของการกระทำตนเอง เรื่องราวนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจอันโหดร้ายถึงผลลัพธ์ของการทรยศ และพลังทำลายล้างของอารมณ์ที่ไม่ถูกควบคุมมันคือเรื่องราวที่ทิ้งบาดแผลไว้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง และเป็นบาดแผลที่จะไม่มีวันสมาน ขอบคุณที่รับชมกดติดตามและกดถูกใจวิดีโอนี้ เพื่อรับชมวิดีโออาชญากรรมจริงอื่นๆ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันความคิดหรือทฤษฎีของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างดูแลตัวเองแล้ว เจอกันในวิดีโอต่อไป